สวัสดีจ้าวันนี้นะคะเพิ่งพามารีวิวปั๊มหอยโข่งอีบาร่าเข้าห้าออกสี่ติดมอเตอร์นะคะเป็นเซตเลยแหละเป็นครบเซตเลยนะเป็นปั๊ม หอยโข่งอีบาร่าที่เป็นรุ่นเข้าห้าออกสี่รุ่น เอฟ เอส เค นะคะแล้วก็ติดกับมอเตอร์ยี่สิบแรงนะชุดนี้ลูกค้าให้ พึ่งนะคะจัดท่อขยายด้วยเป็นท่อดูดหกนิ้วแล้วก็ส่งหกนิ้วเดี๋ยวไปดูกันนะอยากให้ทุกคนเห็นว่าพอมันเป็นเซตแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างหน้าตาเป็นอะไรบ้างจะได้เอาไปเป็นไอเดียนะคะเวลาจัดอุปกรณ์นะ โอเค อ่าเริ่มกันเลยในฝั่งทางดูดนะคะจากปั๊มมาก็จะมีตัวนี้ก่อนนะท่อขยายคางหมูนะคะตัวนี้เป็นเกวัต แรงดูดนะคะมาเสร็จปุ๊บก็ข้ออ่อนยางนะคะตัวนี้เป็น Y Strainer หกนิ้วนะคะ แล้วก็ต่อ ต่อหัวกะโหลกมาเป็นหกนิ้วนะคะงอหัวกะโหลกถ้าใครที่ไม่ได้วางใกล้ขนาดนี้ช่วงนี้เราสามารถเพิ่มท่อได้นะคะเพิ่มเป็นท่อ พี อี ยาวหกเมตรได้นะอ่ะต่อนะคะจากตัวปั๊มทางส่งนะคะขึ้นไปเป็นสี่นะคะขยายเป็นหกนะคะแล้วก็ใส่เกวัดแรงดันพร้อมตัวกรอกน้ำด้านบนนะคะ ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นจะเป็นครูพึ่งเรียกว่างอม้าน้ำนะเป็นภาษา ของทางนี้โดยเฉพาะเลยนะคะไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไรนะแต่ครูพึ่งเรียกว่างอม้าน้ำนะคะเพื่อให้ท่อเนี่ยเอ่อวางน้ำหนักกับพื้นนะคะแล้วก็ใส่ท่ออ่อนยางแล้วก็เช็ควาล์วต่อไปนะคะตัวนี้เป็นเช็ควาล์วนะคะขนาดหกนิ้วขยายแล้วอ่ะเผื่อใครอยากดูตัวปั๊มนะคะปั๊มเป็นตัวนี้นะคะหอยโข่งอีบาร่าห้าสี่ เอฟ เอส เค นะคะเซตนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาทมือสองนะคะ แต่ว่าสภาพสวยงามมากที่ครูพึ่งเช็คซ่อมให้แล้วแบบนี้เลยมีอีกสามเซตนะ ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวจะแปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ด้วยนี่นะอ่ะอันนี้เป็นมอเตอร์นะคะขนาดสิบห้ากิโลวัตต์หรือว่ายี่สิบแรงม้าเซตนี้นะ อ่ะทั้งเซตหน้าตาแบบนี้ สวยงามมากอยากจะอวดอ่ะถ้าใครอยากได้ก็หรือถ้าใครอยากได้ก็ทัก inbox มานะคะถ้า อยากให้ครูพึ่งหาสเปคให้หรือแบบตัวใกล้เคียง อะไรแบบนี้ก็ แจ้งมาได้นะคะ ขออภัยในความปี๊ดเพราะว่า ตั้งแบบชั่วคราวสวยมาก